สวัสดีครับ หนูหนูอาบน้ำกันแล้วครับ ตอนนี้ก็มาตากแดดนะครับ ตากแดดทำไม อาบน้ำแล้วก็ตากแดดฆ่าเชื้อโรคนะครับ นี่ครับ ทายาทอสูร มีลูกของพยัคฆ์คำพันธ์ ลูกของพยัคฆ์ช้างเผือก ลูกของพยัคฆ์ฉลามขาว ลูกของรำพึงรำพัน แล้วก็ลูกของหวานเย็นฮะสายคูอ่างฮะ ทายาทอสูรครับ อยู่ในรังอีกนะนี่ แต่จะไม่ได้จับออกมา อันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งก็คงจะกินอาหารได้เองแล้ว ลายๆทั้งนั้น สบายเลย ดูสิ นอนตากแดดสบายเลย นี่ฮะ อีกสักครึ่งชั่วโมง คอยเก็บ ถ้าการตากลูกนกตากแดดลูกนกแบบนี้อาบน้ำตากแดดเงี้ยถ้ามันหอบก็เก็บคือเก็บเลย เพราะว่ามันบางทีมันร่างกายมันยัง เล็กอยู่ ถ้ามันโดนแดดแรงๆก็ต้องเอาเก็บ ถ้ามันหอบนะ แสดงอาการว่าหอบว่าร้อนเนี่ยก็เก็บเลย แต่ถ้าไม่หอบอย่างเงี้ย ยาวไปยาวไปเลยครับ ตากยาวไป ตากได้ทั้งวันก็ได้ ถ้ามันไม่หอบนะ แต่ถ้าหอบก็เก็บได้ครับ เพราะว่ามัน ร่างกายยังบอบบางอยู่ ต้องสังเกตมัน ถ้ามันหอบถึงจะเก็บ แต่ถ้ามันไม่หอบก็สักครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ นกมันจะสุขภาพดีขึ้นด้วยครับ ครับผม สวัสดีครับ